แดง รายนี้จากรัตนบุรีนะครับสุรินทร์น้ำเงินรายนี้จากศรีสะเกษนะครับ พูดว่า ในรุ่นนี้นะครับในอดีตที่ผ่านๆมาเนี่ยนะในน้ำหนัก138เนี่ย ยอดมวยเลยอะ รายนี้ก็คืออดุลศรีโสธรนะหรือแม้กระทั่งแดนชัยยนตรกิจวิชาญสอพินิจศักดิ์รักเกียรติเกียรติเมืองยมสมพงษ์เจริญเมืองแล้วก็ไอ้ใบวีระเดชสอลุพิทักษ์แสนภาพยักษ์โสพลเดชฤทธิ์อิทธินุชิตพรศักดิ์แหลมฟ้าพาจิตติเมืองขอนแก่นไกรสมุทรจันทรพิษพุทธล้อเหล็กคงเดชลูกบางบาสร้อยสุวิทย์น้อยลูกบางบาสร้อยนะครับหรือแม้กระทั่งพงสิงห์คล่องผจญครับ
ครับนี่ครับขอบพระคุณครับมาข้อมูลจากอาจารย์มวยของเราครับคุณอัศมินขาวดำรงไต่ทองครับ เดินทางมาถึงคู่เอกแล้วครับไฟแดงฤทธิเทวดาสิทธิกุลไฟน้ำเงินจอมโหดชอเกตวีนาครับ138ปอนด์ดูประวัติคร่าวๆนะครับไฟแดงคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลครับนายปองพลสิทธิกุล20ปีครับจากอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ หัวหน้าคณะผู้จัดการก็คุณพ่อละครับท่านร้อยตำรวจตรีนิพนธ์สิทธิกุล แล้วก็มีเสี่ยร่อนรัตนบุรีครับให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยสิทธิกุลครับ นักชกในดวงใจก็พี่ชายละครับยอดมวยดาวดังฤทธิเทวดาเพชรยินดีอะคาเดมี่ครับ
ครับสำหรับกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีคู่นี้นะครับพงษ์พัฒน์ว่องไวให้คะแนน3ท่านธงชัยทองเสวกธีรวุฒิศรีละครและอารันนุชกลางครับ
นี่เลยครับในวันที่19สิงหานะครับ ก็ รายนี้นะครับเป็นวันครบรอบวันเกิดนะครับก็ของอุทัยทัพอาสานะครับเชิญเพื่อนพี่น้องทุกอย่างเลยว่างั้นเถอะเพื่อนสนิท นะสนมกันว่างั้นเถอะคุ้นเคยร่วมพบปะสังสรรค์นะครับดื่มกันสนุกสนานว่างั้นเถอะนะที่ห้องอาหารชั้น6โรงแรมปทุมเพลสนะครับตำบลบางกะดีอำเภอเมืองปทุมธานีนะครับอุทัยทัพอาสานะครับแจ้งมาเลยนะครับ
ครับ พรุ่งนี้นะครับเรียนเชิญครับ ดูประวัติฝ่ายน้ำเงินกันบ้างนะครับฝ่ายน้ำเงินจอมโหดทีเด็ด99นะครับ หรือว่าชอเกตวีนา นี่ครับแล้วก็มี วันของโอม MBK นะครับ ก็ชื่อจริงครับนายกฤษดา ตาเคียนเกลี้ยงนะครับ25 ปีจากศรีสะเกษ ดีกรีนี่เคยเป็นแชมป์มวยรอบด้วยนะครับแชมป์มวยรอบ หัวหน้าคณะผู้จัดการครับเฮียตีทีเด็ด99ครับคุณสรศักดิ์แซ่ตั้งแล้วก็มีคุณโอม MBK ครับคุณโอม MBK ให้การสนับสนุน ปัจจุบันก็ฟิตซ้อมอยู่ที่ค่ายมวยทีเด็ด99ครับ นักชกในดวงใจโคตรมวยสารคามครับแสนชัย PK แสนชัย muaythai ยิม60 ครั้งชนะ 44 แพ้ 15 แล้วก็เสมอ 1 ครั้งครับ
คู่นี้ถือว่าถูกคู่เลยนะครับฝ่ายแดงนั้นได้สดได้รูปร่างนะครับซ้ายกับซ้ายนะครับจอมโหดนี่ประเภทแข็งแรงนะครับ อาวุธก็แรงทุกลูกเหมือนกันคัมภีร์เทวดาเองก็จะประมาทไม่ได้นะครับกาดตกนิดเดียวนี่มีสิทธิ์หล่นได้เลยครับ
แม่รูปร่างน่ารักมากเลยนะครับคัมภีร์เทวดานะครับเหมือนกับฤทธิเทวดาพี่และรูปร่างอย่างนี้นะครับเหมือนมาเทศเลย ไฟแดงนะครับคัมภีร์เทวดาสิทธิกุลน้ำเงินจอมโหดนะครับที่เด็ด99วันนี้ต้องขอบคุณนะครับ CP เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนนะครับท่านดร.พงษ์วิเศษไพฑูรย์ในนามของ CP นะครับ แล้วก็อีกหลายๆท่านเลยทีเดียวนึกถึงโตโยต้านะครับต้องโตโยต้าเคมอเตอร์โดยคุณวิเชียรสมภพรุ่งโรจน์แล้วก็แตกเข็มละ500 บาทอัตซินด้วยนะนี่แหละครับอ้าว คู่ในเรื่องของศิลปะแม่ไม้ muaythai ด้วยดีมาโดยตลอดเลยทีเดียว
นี่ครับ ยกแรก มาถือว่าเป็นพิกัดน้ำหนักรุ่นใหญ่เลยนะครับ138 ปอนด์ ซุปเปอร์ไลท์เวทครับไม่เกิน140โอ้โห มาเวทนี้ มาถ้ากาดไม่แน่นกาดไม่สูงนี่มีสิทธิ์นั่งฟังกรรมการพงษ์พัฒน์ว่องไวนับได้เลยนะครับ
ดูนะครับขยับเข้าไปเรื่อยนะครับจอมโหดนั้นได้กระดูกมวยการผ่านมวยเหนือกว่าแน่นะครับรูปร่างจะเตี้ยสั้นกว่าแต่อาวุธก็แรงทุกลูกนะครับมีเตะขาต่อยหมัดนี่ถือว่าเป็นอาวุธที่อันตรายเลยนะครับ คัมภีร์เทวดาเองจะประมาทไม่ได้อย่างที่บอกนะครับสายยาวๆแต่ว่าระยะหลังก็ดูว่าแข็งแรงขึ้นเหมือนกันนะครับคัมภีร์เทวดาโอ้โหบวกหมัดกับจอมโหดเลยครับ
อ้าว นี่เลยครับรุ่นใหญ่ไฟแดงคัมภีร์โอ้ยมาฤาษีมาปากไปแล้วนะครับยังตีไม่แตกเอาไฟแดงคัมภีร์เทวดาน้ำเงินจอมโหดนะครับในน้ำหนัก138ถึง40ในอดีตนะครับแสนศักดิ์มสุรินทร์ไปชกนี่ชิงกับเปโดร เฟอร์นันเดสนะครับนักชกชาวสเปนชนะด้วยนะนั่นตอนนั้นชกถึง15ยกนะครับเอาในรุ่นซุปเปอร์ไลท์เวทหรือว่าจูเนียร์เวลเตอร์เวทนะครับเอา มาลุ้นกันเลยทีเดียวฝ่ายแดงเอาหมดยกก่อน
150 รถกระบะมิตซูบิชิไททันยาหม่องตราถ้วยทองมิตรคู่เรือนเพื่อนคู่ตัวบรรเทาอาการปวดเมื่อยกล้ามเนื้อเคล็ดขัดยอกฟกช้ำทาถูทาถูยาหม่องตราถ้วยทองพร้อมด้วยบริษัทไทยเซ็นทรัลเคมีจำกัดมหาชนครับผู้ผลิตและจำหน่ายปุ๋ยเต็มสูตรตาหัววัวคันไถใช้แล้วได้ผลผลิตเต็มเม็ดเต็มหน่วยขอบคุณบริษัทจงไทยเจี้ยนหมิงเอี้ยวเอี้ยกรุ๊ปจำกัดจิวเจิ้นปู่ซนเจียวหนังพร้อมด้วยจิวเจิ้งอีชี่โดยคุณสายชนชัยพัสกุลขอขอบพระคุณครับ
เดินขยับเข้าหาตามสไตล์เลยนะครับเตะขาต่อยหมัดต่อยท้องต่อยหน้านะครับดูว่าคัมภีร์เทวดาเองก็ไม่ตกใจนะครับมีลูกทีมที่คอยสกัดเอาไว้มาดูกันที่วงในก็พยายามจะขวางนะครับเอาดูว่าตีไม่ได้นี่ กรรมการต้องแยกก่อนแล้วครับมาเริ่มกันใหม่นะครับจอมโหดก็ยังคงเดินเหมือนเดิมนะครับเตี้ยสั้นกว่าไปยืนคุยก็ลำบากนะครับต้องเบียดต้องชนแบบนี้แหละครับ
แม่ผมถือว่าจอมโหดก็ไม่ได้เตี้ยนะแต่ว่าคัมภีร์เทวดาแกสูงเกินน่ะสูงแบบน่ารักมากเลยสูงยาวนะนี่แหละครับ นี่น้องชายด้วยนะน้องชายที่เทวดานี่หุ่นโอ้โหหุ่นมาเทศเหมือนกันเลยเนี่ยไปดูหนังกลางแปลงนี่ไม่ต้องไปชะไม่ต้องยืนตรงไหนก็ได้มองเห็นหมด
ครับ ประเภทมาเทศ ฤทธิ์เทวดาเขาเจ้าของฉายาเทวดาเดินดินครับส่วนคัมภีร์เทวดานี้บอกเป็นเทวดาเดินดินจูเนียร์ครับถอดแบบมาจากพี่ชายเลยครับ อาวุธดีสวยงามซ้ายจัดจ้านแต่ว่าตอนนี้เสริมกระดูกความแข็งแกร่งเข้าไปนิดนึงนี่ยอดมวยชัดๆแต่ว่าวันนี้ครับมาเจอกระดูกชิ้นโตของหนักของแรงเลยครับพี่อาลี
เรียกว่ารูปร่างนี้ไม่เป็นรองใครเลยนะครับในเวทนี้วันนี้ถ้าผ่านได้นี่โอ้โหจอมโหดนี่ถือว่าเป็นด่านหินอีกคนนะครับอาวุธก็แรงประสบการณ์ดีและที่สำคัญหัวใจนี่ถือว่า โอ้โหเกินร้อยเลยครับชวนทะเลาะเลยนะครับเล็กกว่าดูนะครับจังหวะการไล่แขนกันนี่จอมโหดก็แทงไปเรื่อย คัมภีร์เทวดายังไม่รีบร้อนนะครับ นี่นะครับมีศอกคอยบวกอยู่ตลอดเหมือนกันครับ
อ้าวแดงนะครับคัมภีร์เทวดาแม่รูปร่างกับอายุนี่ อายุยังติดเดียวแต่รูปร่างนี่โอ้โห รูปร่างน่ารักมากเลยอะนะ อ้าวแม่แต่ว่าจอมโหดเฉยเลยอะจอมโหดก็ไม่ได้เตี้ยนะแต่นี่มาเจอสูงกว่านะครับอ้าวแต่แกทะเลาะไปเรื่อยจอมโหด muaythai มันต้องอย่างนั้นนี่ยกสองเท่านั้นเองนะครับ นี่แหละครับทุพยูมวยมันสุขเสโบ๊ทนะครับเรื่องคู่มวยนี่ออกมาแฟนชอบแบบไหนบอกมาจัดให้เอ้าขาไปก่อนแทงไป น่โอ้โหคัมภีร์ เอ้าแหมจอมโหดกันไล่ไล่ไล่ดัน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 เอ้าแหมแต่ยังตีไม่ขึ้นปลายยกแล้วนะครับอีกนิดนึงเอ้าเดินอีกหมดยกที่สอง
ตาซินครับสนับสนุนมาอย่างต่อเนื่องเลยครับเตะก้านคอศอกกลับเข่าลอย 10,000 บาทจระเข้ฟาดหาง 30,000 บาทครับมีแผลแตกก็จะมีสวัสดิการค่ารักษาพยาบาลจากแอนตาซินโอ้โหเข็มละ500 บาทด้วยกันครับเอานี่ครับ มามันโดนอะไรหรือเปล่าครับคัมภีร์เทวดาบอกแหมพี่ระวังผมหน่อย <laughs> ระวังผมหน่อย
เอาละครับเริ่มจะแรงขึ้นมานะครับเดินใกล้ๆจิ้มท้องจิ้มหน้าวงในคัมภีร์เทวดาก็มีลูกขวางแล้วก็แทงโต้คืนสวยๆนะครับเอาละครับเกมการชกนี่สนุกเร้าใจแล้วนะครับนี่เพียงยกที่3เท่านั้นนะครับออกเปิดเกมกันเต็มตัวแล้วครับมวยคู่นี้
อ้าวชนอย่างเดียวอ้าว จอมโหดไม่ชนไม่ได้นะครับ เอาแพ้ชนะไม่สนขอชนไว้ก่อนจอมโหดน้ำเงินนี่ดันเลยนะครับคอเหนียงแทบพังเอ้าเดินอีกซ้ายไปจอมโหดคัมภีร์อย่าถอดเจ้าซ้ายสวยมาเตะและพับข้อเลยนะครับคัมภีร์เอ้ามาจอมโหดต่อยไปมา ยังไม่ถึงยังไม่ถึงยังไม่ถึงเอ้าโอ้โหปักษาแหวกรังเอาขาขาขาอย่าเดี้ยงนะอย่าเดี้ยงนะเอ้าคัมภีร์ซ้ายไป จอมโหดเอ้าต่อย 1-2 มา เอ้าจอมโหดขาไปอีกแทงมาคัมภีร์ เอ้าโอ้โหปักษาแหวกรังไม่แตกนะครับแตกเข็มละ500อัตซินเอ้าไล่ไปอีกจอมโหดมาหนักเบาไม่สนโอ้โหคัมภีร์ ปักษาแหวกรังทีเดียวเลยนะครับ โอ้โห งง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 นี่นะครับจอมโหดถูกนับไปแล้วเอ้าโอ้ตีตั้งหลายดอกแต่โดนดอกเดียวร่วงเลยนะครับจอมโหด
อ่ะเดี๋ยวต้องดูครับฟื้นไม่ฟื้นฟื้นไม่ฟื้นครับมาแต่ดูแนวโน้มเหมือนจะฟื้นแล้วครับ โอ้แต่ว่ามาอย่าเพิ่งใจร้อนนะจอมโหดมาต้องประคองตัวก่อนครับโอ้ยมายังสภาพยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับโอ้ยโอ้ยนี่ครับมาแต่ดูโอ้โหหัวจิตหัวใจแกสมชื่อจอมโหดเลยครับพี่ฮาลี
โอ้โหโดนไปเยอะนะครับแต่ยังเบียดยังดันชนตลอดนะครับมาดูว่าคัมภีร์เทวดาเองก็มีลูกขวางแล้วก็แทงโอ้ยชุดนี้นี่โอ้
โอ้โอ้โอ้ bye bye
กรรมการยุติการชกเลยนะครับชุดใหญ่ๆนะครับ
โอ้ โอ้โห
คุณหมอจิรศักดิ์บุปผาชาติก็ขึ้นไปดูอาการแล้วครับ
เหมาเลยนะครับโอ้โหนี่สุดๆเลยทีเดียวนะครับแม่ดาวโรจน์ดวงใหม่รายนี้นะครับ คัมภีร์เทวดาสิทธิกุลนะครับ เป็นฝ่ายชนะมาดูนี่นะครับเท่ระเบิดเถิดเทิงเลยนะครับแค่ยก3เอง แม่อายุก็น้อยนะครับแม่แต่โครงสร้างรูปร่างนี่เหลือรับประทาน